ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนยังไม่ทันเลย สวัสดีครับนะนะ วันนี้ก็มาขึ้นต้นไม้ยิงปลานะครับนะนะ เมื่อกี้ขึ้นมานะครับผม ขึ้นมายังไม่ทันได้นั่งเลยจ้าเอ๋เลย จ้าเอ๋ตรงนี้เลยปลาช่อน ไม่ทันนะผม ลืม ลืมแว่นตานะครับนะนะ หมายหมายเป็นหมายคลองนะครับนะนะแต่คลองสั้นมากเลยจากตรงนี้ไปถึงสะพานข้างบนนะผม ตามลุ้นดูว่าจะได้ยิงไหมนะผม พอดีขึ้นเมื่อกี้นะครับผมนะนะ ปลาช่อนขึ้นมายังไม่ทันได้นั่งเลย ปลาช่อนมันโผล่ขึ้นตรงนี้ใกล้ๆนี่เองนะนะโอ้โหเสียดาย ยังไม่ทันได้นั่งเลยครับผมขึ้นก่อน เสียดายครับผมยังไม่ทันได้นั่งเลย โอ้ยเดี๋ยวก็ตามลุ้นดูนะผมนะนะว่าจะเจอตัวไหมนะครับ ว่าจะได้แต้มไหม เออยายเก็บบัว เรียบร้อยหมายแตกแล้วครับผม <laughs> โอ้ย โอ้ยควรลงเก็บบัว เรียบร้อยครับผม เก็บของกลับบ้านได้แบบนี้ เรียบร้อยนะนะ หมายแตกครับผม <laughs> โอ้ยายเขาเก็บหอยเก็บดอกบัวนะผม โอ้ยแต่ผมก็ save แล้วนะผม save แล้วล่ะ save แล้วแหละครับผมปลอดภัย โอ้ <laughs> โอ้ยหมายแตกเลยยายเอ้ย โอ้เพิ่งแต่นั่ง โอ้ เรียบร้อย ครับนะนะก็ เรียบร้อยดีนะผม ยังไม่ทันได้ยิงสักทีเลย ครับ ก็มียายเขา ลงมาเก็บ เก็บบัว เก็บหอยก่อนนะครับนะนะ ก็ ยายเขาเห็นปลาช่อนตายตัวหนึ่งมีรอยยิงนะครับผมเมื่อวาน เมื่อวานผมมา ผมมาแป๊บหนึ่ง ยิงปลาช่อนตัวหนึ่งนะผมแต่ว่ามันหลุดนะครับ ปรากฏว่ามันตาย ก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับนั่นนะ <laughs> เฮ้ย สวยจริงๆเลยวันนี้ ครับนะนะเดี๋ยวก็จะจบ จะไปนั่ง นั่งอยู่ตรงป่านี้สักแป๊บนึงนะ ก็มาตอน กระสูบกระสูบนะนะ มีมีกระสูบขึ้น ไม่ไม่ทันยิงนะ ไม่เห็นแล้วนะครับนั่นนะ ปลากระสูบกับปลาช่อน พอดีมาจ้าเอพอดีนะครับผม ไม่ได้ขึ้นต้นไม้ ดูได้หลายวะ
เดี๋ยว
ไหน หอย ไหนปลาช่อน
ให้ลูกชายก็เอาขึ้นไปแล้ว
โอ้แต่มันโดนหัวนี่
เออเขาไปต้มให้แมว
เออนั่นน่ะผมผมจอบนี่หลายมืออยู่ ยิงหลายทีอยู่ไม่ได้ขาด รุดเบิ้ง ลืมของอยู่ตรงบนไหม <laughs> ก็หมายนี้ก็เงียบกันนะครับนะนะขยับขึ้นมาอยู่ตรง สะพานนะใต้สะพาน เงียบเหมือนกันนะครับผมไม่มีปลาขึ้นนะมันไม่เหมือนแถวข้างล่าง แถวข้างล่างปลามันจะขึ้นดีกว่านะผม ก็เรียบร้อยนะครับผมนะนะ ก็คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับนะว่าจะไป ไปนั่งมุมเดิมหรือจะไปหา หมายนั่งใหม่นะครับ ก็สองชั่วโมง จะครบสองชั่วโมงแล้วไม่มีปลานะผมตรงนี้ข้างบน ข้างล่างก็ แจ็คพอตกับยายนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมนะนะขอบคุณครับ